ครับผม มาอัปเดตอีกครั้งเนาะ โอ้ เห็นน้ำแล้วแบบชื่นใจมากเลยครับ น้ำคือมันใสมากเลย มองเกือบเห็นพื้นน่ะ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่าง ถ้าลงไปก็น่าจะประมาณหน้าอกอะครับ หรือประมาณคอนะครับ ถ้าลงไปนะ ดู อื้อหือ อะไรจะสวยงามมากขนาดนี้ล่ะครับ เป็นน้ำที่ออกมาเองนะครับนี่ โอ้ ถ้าขุดได้อย่างนี้เนี่ย โอเคเลย นี่ครับ พื้นที่เป็นสระเก่าเนาะ แล้วมาทำการลอกใหม่ให้มันลึกอะ นี่แหละคือความลึกที่ทำให้มันมีประโยชน์มากเลย ข้อดี แต่ก่อนนี่ไม่เก็บน้ำไม่ได้เลย ไม่อยู่หรือยังไง รอติดตามชม แต่ว่าไม่น่าจะพลาดนะครับ เพราะว่าความลึกมันได้เนาะ เอาชมด้านข้างไปด้วยนะครับ นี่ ฝนก็จะตก เมฆก็จะมืดมาแล้ว โอ้ นี่เป็นความสวยงามของคันสระนะครับ มีดูต้นไม้เป็นอุโมงค์เลย นี่ คือมันสวยงามอะครับ ร่มรื่นดี มองเห็นน้ำแล้ว โอเคเลย ไป เดินชมอีกรอบหนึ่งเนาะ นี่ อดที่จะอัปเดตให้ดูไม่ได้เลยเนี่ย คือมันสวยมากครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวไปชมด้านนู้นอีกบ่อหนึ่ง ทั้งหมดสามบ่อ ขุดใหม่หนึ่งบ่อ เท่ากับรีโนเวทร่องสวนแต่ก่อนเนาะ ที่ผมอัปเดตให้ชมแล้วรอบหนึ่งเนาะ ไม่เป็นไรก็ชมไปอีกได้เนาะ มันหลายวันแล้วที่ไม่ได้ให้ชม นี่แหละ ปรับใหม่หมดเลย ปรับแต่ง มีที่ปลูกต้นไม้เยอะแยะเลยที่นี่ ดูกว้างมาก จะทำอะไรก็สะดวกสบายเลย อีกหนึ่งบ่อนะครับนี่ โอ้ น้ำนี้ก็ใสเขียวเลย แบบเขียวจนแบบมองเหมือนออกดำๆ อะ แต่ว่ามันใส มันใส <laughs> ใสเขียวอะ ดู โอ้โห แต่บ่อนี้น้ำตอนนี้คือน่าจะท่วมหัวแล้ว ท่วมหัวแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ยื่นมือแบบสุดมือไปอีกอ่ะ <laughs> ถ้าลงไปนะ แบบสุดมือเลย ชูมือขึ้นแล้วก็ท่วมหัวสุดมืออีกแหละ ดูละความลึกน้ำเนี่ย น่าจะได้ครับ โอ้ นี่แหละคือที่สำคัญ ความลึกนะครับ ต้องได้นะครับ ถ้าความลึกไม่ได้นี่ ปัญหาจะเกิดตามหลังมาแน่นอน นี่ดูความสวย สุดยอดนะครับ วันนี้ก็เสร็จอีกบ่อหนึ่งฝั่งนี้ นี่ รถเพิ่งจะหยุดนะครับ ยังไม่ได้ดับเครื่องเลย ก็รอฟรีเครื่องให้มันเย็นก่อน มาถ่ายให้ทุกๆคนได้ดูนะครับ ดูความสวยงาม แต่ว่าบ่อนี้นะ คือรีโนเวทใหม่เหมือนกัน แต่ว่าหินมันแบบเยอะมาก ใหญ่แข็ง แบบเจาะไม่เข้าเลย แต่ว่าเราก็พยายามค่อยๆแซะทีละนิดทีละหน่อยไปเรื่อยๆนะครับ นี่ ดูว่าน้ำออกดีมากเลย ใส นี่ตอนเช้ามานะ จะเต็มแบบร่องที่หลุมที่ขุดอะ น่าจะเต็ม ดูแบบว่ามันจะเป็นแกรนด์แคนยอนเลย เหมือนแบบถ้ายิ่งนานนานไปนี่สวยงามมากเลยนะครับ คือมันธรรมชาติแบบหินอยู่ข้างในอ่ะ อยู่ในน้ำอ่ะ นี่ดูตรงนี้ คือมันสวยงามแล้วก็ถนนวิ่งรอบได้สะดวกสบายครับ เดี๋ยวก่อนเล็กๆ คันเล็กๆนะครับ ติดแดนเพื่อนบ้านนี่มาก็ไม่ได้ ตอนนี้ปรับปรุงใหม่แล้วโอเคเลย นี่ครับ สวยครับนี่ เอา นี่ก็ความกว้าง ปิกอัพวิ่งสบายเลยที่นี่ ปลูกทำเป็นอุโมงค์ต้นไม้ ไม้นี้ก็น่าจะไว้ตัดทำถ่าน เป็นเขาเรียกกฐินเทพานะครับ ดี โอเคเลย ติดตามชมผลงานนะครับ อีกไม่กี่วันเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ หรือว่าถ้ายังไม่ได้ย้ายก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ นะครับ บ้านสวนนะครับ โอ้โห นี่ ความลึกขนาดนี้ถือว่าเก็บน้ำได้แน่นอน 100% ดูแบบมีคลื่นอยู่ในเหมือนทะเล มีหิน มี <laughs> อะไร แบบในท้องทะเลอ่ะ ดู คอยดูน้ำใสนะครับ เลี้ยงปลานี่ แบบดีมากเลย เห็นแบบเห็นตัวปลาเนี่ย คือมันจะสวยมากเลยแหละ โอ้โห บรรยากาศดูฝนก็จะมาหรือไม่มาเนี่ย ถ้ามาก็ดีนะ เพราะว่าขุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่เป็นห่วงละ โอเค ตอนแรกก็เป็นห่วงนิดหน่อย ตรงนี้ก็เจ้าของท่านจะทำศาลายื่นมานั่งเล่นให้อาหารปลา โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ผลงานเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนาโมเดล สนใจก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0932545997 นะครับ กริ๊งกรางกันเข้ามา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ โทรมาเลยครับ โทร หรือว่าติดต่อทางเฟซ เพจ ในเพจเฟซบุ๊กก็ได้นะครับ พูดก็ไม่ถนัดก็อย่าว่ากันนะครับ เพราะว่าเราชมผลงานดีกว่านะครับ การพูด <laughs> ก็มีผิดมีถูกเนาะ โอเค ขอบคุณ สวัสดีครับ